สบายดีตอนเช้าพี่น้องมดทุกคนตอนนี้ครับรเจ้าอยู่ที่สถานีรถไฟล่วงพระบางพี่น้องกำลังจะนั่งรถไฟไปแคว้งอุดมใส่เนาะหรือว่าไปเมืองใส่นั่นเองพี่น้องปกติแล้วถ้าขี่รถเมล์หรือว่านั่งรถตู้โดยสารไปอุดมใส่นี่ก็ใช้เวลาไลายสมควรเนาะอย่างน้อยกับห้าหกสโมงพี่น้องแล้วตอนนี้ เราจะลองมานั่งรถไฟไปเนาะว่าจะใช้เวลาเท่าไดรพี่น้องลังพี่น้องไปเดี๋ยวเขาไปเช็คอินนำกันพี่น้อง ถือว่าเข้ามาก่อนหมูพี่น้องเข้ามาไวกไกลเนาะมาแต่เช้าผู้โดยสารยังบาทันมาเถอกะก็น่าจะโบมีผู้โดยสารไล่ไปได้เนาะเพราะว่าออกจากสถานีล่วงพะบางไปห้าสถานีอุดมไซรหรือว่านาเตยสายแดยนจีนพื่นเนาะปกติแล้วคนก็นจะโบไล่ไปได้ผู้โดยสารโบไล่ไปได้ถ้าว่าเป็น ข้าลองไปที่นครล่วงเวียงจันทร์เนาะจากล่วงพบางนครล่งเวียงจันทร์หรือว่าล่วงนครล่วงจันทร์ห้าล่วงพบางนี่บูโดซสานนี้ปกติกันแน่นอยู่แล้วเนาะโอเคขามารอท่าจากหน่อยพี่นอ้องมาเบิ่งว่าเที่ยวคล่องเฮานี้ออกจากโมงเนาะ รถแลนนี่เวลาเก้าโมงเนาะเก้โมงสามนาทีไปที่อุดมใส่นะตอนนี้5้ากับแปดโมงครึ่งกับยบาาต้องได้รอท่าประมาณสัวโมงหนึ่งพีน่น mm ้อ hmm. งปกติแล้วเขาประจำเป็นต้องมาไวขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าข้อให้มาฮอดสถาน,นีสามอย่างน้อยสามห้านาทีก่อน รถออกเนาะตอนนี้เริ่มประกาศแล้วเนาะรถไกลจะมาฮอดเราสัสดเพราะว่าต้องให้ผู้โดยสารไปรอถ้าอยู่ถังนอกเนาะซะประมาณ15นาทีก่อนรถไฟจะมาฮอดพี่น้องแต่ว่าตามที่สังเกตต,ตอนนี้ยากว่า90%เป็น สาวจีนพี่น้องเ0้าเป็นตสาวจีนนะ Song, no. song, right there, no. song, you song, song song, six is that platform, please stand in the line. หน้านี่จะเป็นรถรถไฟเนาะบรรทุกสินค้านะมาแล้วรถไฟมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วตัวนี้จะเป็นขบวนล้านสร้างเนาะคือว่าเป็นขบวนทำอิดของเส้นทางรถไฟตัวนี้เลยพี่นอ้องขบวนล้านสร้าง สีฟ้าแดงเข้าครับบางคนสีลงนี่กับที es ่ว่าไล่ส้มควานครับนี่เนาะเพราะว่าแต่ละตูวนันก็เต็ม あっねえんね ดูสั้นไล่สมควรนะคือข้าพเจ้าเว่าไปเนาะสำหรับรถที่วาแลนจากนครล่วงยิงจันทร์มาฮอตล่วงขอบางคือว่ารถนี้เต็มตลอดหรือว่าล่วงขอบางไปนครล่วงยิงจันทร์ก็เต็มตลอดนะรถนี้จะแลนจากนครล่วงยิงจันทร์คือว่าเป็นต้นทางเนาะแล้วก็ไปฮอดดานบอเต็น เป็นสายแดนจีนเลยพี่น้องแล้วก็จะจอดสถานีหลักๆโดยเฉพาจากต้นทางนครล่วงจันทร์ก็จะมาจอดสถานีบางเวียงแล้วก็จอดล่วงผะบางแล้วจึงไปอุดมไซ์แล้วก็นาเตยบอเตนทือว่าบอเตนเป็นสายแดนจีนเนาะ ไปเข้าไปทางไหนเนาะตูที่ซองคนแนแล้วเนาะตูท,ตที่ซองหัวน,นะแต่ว่าการลงไล่เติบแต่ว่าก็ยังมีผู้โดยสารที่ว่าเดินทางตงมาจากนะครล่วงเวียงจันทร์ทางต้นทางนะปฏิว่ายังไล่อยู่พี่น้อง,ตองแต่ว่าโบเต็มแน่นอนเนที่ยวนี้อาจจะโบเต็มเพราะว่าห็นตังวาง ลายสมควันยางไก่ตังคืออีกเนาะยางไก่ตังครับห้ามมานะครับอันนี้จะเป็นรถไฟสำหรับขนส่งสินค้าดูคอนเทนเนอร์สำหรับสินค้าเฉพาะ ถือว่ารถไฟกําลังเคลื่อนทีแล้วนะพี่น้องเนาะกำลังออกจากสถานีเดี๋ยวไปเบื้องบรรยากาศตามทางนํากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะอุโมงค์เนาะอยู่ในอุโมงค์ พราเป็นองค่าระเท่าลเครื่องที่ต๊ะงานใบได้สั้กิบเง่นเื่องขันเงองปรนงา้นเป็นเทียงสำหรับเจาะน้ำขันหงสและเครื่องไฟคนทรงสินค้าในก็ที่วาไล่กระปเติเนะเพื่อให้ตกใส่คนอื่นได้หับากเข็ส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของทานให้วางว้จุดวางกระเป๋านี่นน้ําขานข้ามนําข้า เป็นเต่ผูเต่ผ้าปลาไม่เคี้ยวงามอยู่หามนี้ก็ได้แต่ว่าจากน้อยก็จะเริ่มแห้งแรงไปเรื่อยๆแลลวเนาะเมดระดูฝนแล้วเด้ท่งนาแห้งแรงเนาะอันนี้จะเป็นน้ำค้องแล้วพี่น้อง ข้ามน้ำคลองจะข้ามน้ำข้องซ่องเถื่อนะขั่วนี้เราก็อีกขั่วอีกเติมถังนาเติมขั่วหนึ่งถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี้เขี้ยวงามสุดๆเลยเนาะปลาไม่ทงหนาต่างๆตอนนี้ถืา่าอยากแหงยากแรงอันนี้เป็นอีกเติมน้ำคลองอีกขั่วหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองขัวตอนนี้ความไหวอยู่ที่5 6 6กิโลเมตรตชมงหมู่บ้านทงนาอยากว่าแห้งแรงและทงนาบม่มน้ำเนาะกันเป็นช่วงฤดูฝนเขี้ยวางาม ส่วนไร่เป็นส่วนยาเนาะอยู่ผูกเป็นส่วนยาสำหรับเลี้ยงสัตว์อืมถือว่าไกลฮอตแล้วพี่น้อง ผ่านไปแต่สามสิบสี่สิบนาทีสามสิบแปนาทีแล้วตอนนี้นะถือว่าใกล้ฮอดผู้โดยสารแล้วเทียวบินไปไหหลำระบาดเที้ยวบินไปไหหลำระบาดเที่ยวบินไประบาดตอนนี้นะระหว่างทงกว้างเล็กบนยืนรถถ่ายรถไฟซึ่งอาจจะได้หักปากเด็กพวกเขาขอแสดงความขอบใจที่ทานไส้บริการนั่งรถไฟอีกอยู่ของบริษัททางรถไฟลาวกีนจำกัดในการเดินทางในครั้งนี้บางยานบินบาจะได้พบกับการในการเดินทางรถ ไปก็สลอความไปแล้วพี่น้องซาลงซาลงแล้วแปลว่าใกล้ฮอตสถานีเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใช้เวลาไปบ่ไรรวมๆแล้วอาจจะบอสชั่วโม,มงพี่น้องตอนนี้ก็ห้ากะสี่เข้าสี่สิบนาที บางเขตนทอทงนาอาจจะเขี่ยวหนอยหนึ่งเพราะว่าพนมีน้ำสามารถเห็หนาแสงได้เนาะหรือว่าหนาระดูแรงเรียบร้อยพี่น้องฮอตแล้ว กาบัดระวังขณะที่ก้าวลอา่ทจากสถทานีล่วงพระบางมาหา้าสถทานีอุดมใส่เนาะจากการขี่รถเมล์หรือว่ารถตู้โดยสารนี้ใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องประมาณ5ชั่วโมงแต่ว่าขี่รถไฟใช้เวลาเพียง40 40่ายนาทีในะเดียวพี่น้องือวาประญยัิเวลาไปพอสมควรเนาะแล้วราคา โดยสั้นระหว่างรถเมลหรือว่ารถตู้โดยสา้นกับรถไฟนี่ก็แตกง่างกันไล่พี่น้องเลื่อนกันนหนเดียวนะถือว่าสุดยอด ออตเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องอุดมใสหรือว่าเมืองใสนั่นเองพี่น้องเมืองใสแขวงอุดมใสเนาะสถานีรถไฟคะสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้ถือว่าเป็นสถานีเนาะ เมืองใ่โอเคพี่น้องสำหรับวีดีโอน,นี้ก็ขอจบไปเพียงสท่นี้กันนะอย่งไดการเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้องขอบคุคขอบใจที่ติดตามนะครับสมสองเฮามาโดยตลอดนะอเนาะเจอกันคลิปต่อไปสบายดี